สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Mobile Suit Gundam Side Story กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ในครั้งนี้นะครับ เราก็จะเล่นเนื้อเรื่องของ The Blue Destiny นะครับ โชคชะตาสีฟ้า โอเค เริ่มเลยนะฮะ Mission เซซูเม เป็นกองกำลังหน่วยที่ 11 นะฮะ อะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเค ก็เข้าเนื้อเรื่องเลยก็แล้วกัน
宇宙世紀0079。
นี่ฮะ ก็
ジオンが開戦と同時に決行したコロニー落としは、
เนื้อเรื่อง Opening นะครับ ก็เล่าถึงสงคราม 1 ปี
ティアンヌ提督率いる第四艦隊の応戦により、地球連邦軍総司令本部ジャブローへの落下に失敗した。
นะฮะ ก็พูดถึงช่วงสงคราม 1 ปีนะ
しかし、分裂したコロニーの破片が地球全土を襲い、
แล้วก็เอาโคโลนีตกใส่โลกอีกครั้งหนึ่งฮะไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
その被害は甚大なものとなった。
<laughs> ทุกฉากทุกเหตุการณ์ก็จะมีพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
予備戦力としてルナ2入りをすべく移送中だった俺の目に、あの光景、あの破滅の光は
ลูนา อ๋อ นี่นะ
深く焼き付いた。
เหมือนตัวละครตัวนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์ช่วงนี้พอดีนะฮะเห็นเหตุการณ์โคโลนีตก
その人類史に残る大惨事から日を置かず、
เห็นแสงสว่างวาบนี่ฮะ
ジオンは再びコロニー落としを行うために動き出した。
โอเค แล้วก็จะเอาโคโลนี
これに対し連邦軍は、先の戦闘で
ใส่โลกอีกครั้งหนึ่ง
壊滅的打撃を受けた第四艦隊に代わり、
ผมอยู่หน่วย 4 ของเรือรบนะฮะ
レビル将軍率いる第一連合艦隊の派遣を決定。
ส่วนท่าน เรบิลเนี่ยอยู่หน่วย 1
俺は
อ๋อ เนี่ย
アンダーソン艦長の船である
นี่ไง มันเป็นนักบินครับ
サラミス級軽巡洋艦サンタフェに戦闘機隊隊長として所属することとなった。
เนี่ย โอเคฮะ เป็นนักบินคอไฟเตอร์
第一連合艦隊の抵抗を前に、ジオンは
แต่ว่าหน่
早々にコロニー落としを断念し、
วยแรกของเราเนี่ยก็เผชิญหน้ากับพวกฐานซีออนครับยานบินซีออน
戦いは大規模艦隊同士の総力戦へと移行。ジオンの新兵器
แล้วก็โมบิลสูท
モビルスーツの圧倒的な力を前に、
อาวุธชนิดใหม่ของจีออนนะฮะ
俺たちは艦隊防衛の任務を果たすこともできず、
ก็แน่นอนครับก็คือ หน่วยแซกนะฮะสู้ไม่ได้ครับ
母艦であるサンタフェをはじめ、友軍の艦艇が次々と沈んでいくのを呆然と眺めるだけだった。
เนี่ยพวกเพื่อนร่วมทหารก็ตายหากันเต็มไปหมด
この戦いから生還した俺は、
หลังจากสงครามนั้นนะฮะก็
あの圧倒的な力に対抗するために、
เข้าร่วมโปรเจกต์
モビルスーツパイロット転換訓練への参加を志願し、
เป็นไพลอต เป็นนักไพลอตนะฮะ
新たに編成を受け、
หุ่นทดสอบอะไรเงี้ย
モビルスーツ実験部隊のパイロットとなった。
นี่ฮะ ใช่
俺はもう無力じゃない。
ตอนเนี้ยฉันน่ะ
目の前で起こる惨劇を見過ごさないだけの力を
ไม่มีพลัง ที่เปล่าประโยชน์แล้วนะครับ ก็คือ
得たんだ。
กำลังจะมีประโยชน์นั่นเอง โอเค ก็คือเป็นนักบินฝึกหัดก่อนป่ะ เข้าร่วมนะฮะ โอเคครับ เข้าสู่เนื้อเรื่องกัน นี่คือตัวเอกของเราใช่ไหม ช่วงปี 79 นะครับ เดือน 11 นะฮะ เรนโป จีออน จีคิวโกเกกิ อ๋อ นี่ไง โอเดซ่า อ๋อ ก็คือพวกจีออนจะมาบุกฐานโอเดซ่านะครับ ก็เหมือนเป็นฐานทัพเกี่ยวกับโรงงานของฝ่ายสหพันธ์ละมั้ง
確認をお願いします。
ตัวละครชื่อยูคาจิมะ นะครับ น่าจะร้อยเอกหรือเปล่าวะ ตำแหน่งยศผมจำไม่ค่อยได้แล้ว โอเค เราชอบจำสลับไปสลับมาด้วย
ミッション内容の確認をお願いします。機体の確認をお願いします。
มาครับ ก็ เป็นจิมหมดเลยนะครับ ตัวละคร เบอร์1ก็คือยูนะครับ ไพลอตคนที่2คือฟิลิป แล้วก็คนที่3คือซามานะนะฮะ โอเค ลุยกันเลย
出撃です。
ก็เนื้อเรื่องผมอาจจะ แปลไม่ทัน แปลผิดแน่นอนนะฮะ ก็ขออภัยนะครับ ส่วนมังงะไม่เคยอ่านนะฮะ มังงะไม่เคยอ่าน เคยอ่านแต่ผ่านตามเว็บนะครับ แล้วก็ ลืมไปหมดแล้วนะฮะ เคยอ่านมานิดเดียวเองนะฮะ
目標地点到達。ミノフスキー粒子濃度62。
โอเคเราจะถึงเป้าหมายแล้วครับ ปล่อย
モビルスーツ降下始め。
อนุภาคมิโนสกี้ได้นะครับ
皆さんご無事で。
ทุกคน ขอให้ทุกคนปลอดภัย
これだけミノフスキー粒子が濃ければ対空砲火は来ませんね。
いつでもどこでも巻いとけばいいってもんじゃないのさ。
ถ้าหากมีอนุภาคมิโนสกี้เนี่ยเราน่าจะปลอดภัยกันใช่ไหม
んじゃもうぼちぼち行くとすか。
ดีไซน์หุ่นก็สวยอยู่นะ
二人とも油断はするなよ。
เฮ้ย ไอ้สองคน อย่าประมาทนะเว้ย
作戦を開始します。
โอเค เฮ้ย โอ้โห บีมสเปนรู้สึกจะยิงไวนะปกติมันจะยิงช้า
攻撃ターゲット確認。
一機落とした。
มีบาซูก้า
ターゲットへの攻撃を続行してください。
พวกมันเพิ่มกำลังเข้ามาแล้ว
一機落とした。敵機撃墜した。
ไม่ยาก ไม่ยาก
敵機撃墜した。
ไม่โดน รีโหลด
一機落とした。
残りの攻撃ターゲットも破壊してください。
อุ๊บ มา เอาใกล้ๆก่อน เฮ้ย แล้วเพื่อนเราไม่ตามมาเลยวันเนี้ย
敵機を撃墜。発散。遅いな。
เฮ้ย แซกมาแล้ว
何？一機落とした。敵機を撃墜。
เอา
この程度な。
ลืมหมดเหรอ
機体の損壊状況が危険域です。
เฮ้ ยโหโดนไปสองที่ตาย
ダメージが大きい。
โอเคเรียบร้อย เหลือตัวสุดท้าย ถ้าไม่ตายมีอะไรให้ใช้บ้าง เอาติดติดติดโอ้ยโดนเลย เอาคืนไป
すべてのターゲットの破壊を確認。
โอเคยืนยันว่ากำจัดเป้าหมายหมดแล้วครับ น่าจะผ่านแล้วนะ
半島エリアの脅威目標は沈黙しましたね。
รู้สึกเราจะเคลียร์กันแล้วนะพื้นที่นี้
やれやれ、敵さんのザクよりジムの方が高性能だとは分かっちゃいたが、
<laughs> คุณศัตรูไอ้พวกแซก ในที่สุดเหมือนก็รู้พลังของจิมของพวกเราแล้ว
実際戦ってみると生きた心地がしなかったぜ。俺は死ぬ時はベッドの上って決めてるんだ。
อะไรวะ
優勝よ。
แปลไม่ทัน
お互い鉄の棺桶の中じゃ死にたくはねえよな。
หัวหน้าคงไม่อยากตายนะ
ああ、そうだな。
โซ่แต่นะนั่นสินะ
大変です。
แย่แล้ว
所属不明のモビルスーツが作戦エリアに侵入。
มีบริสุทธิ์ชุดใหม่เข้ามาในเอเรียของเรา
友軍にかなりの損害が出ています。各機応戦をお願いします。
โอเคให้ไปช่วยฮะ
おいおい、勘弁してくれよ。
เพื่อนกำลัง ต่อต้านอยู่
なんなのよ、そのいい加減な情報は。
来た。
มาแล้วมาแล้ว
あれはジムじゃないのか。
เฮ้ยมันไม่ใช่จิมใช่ไหมนั่นน่ะ เฮ้ยมาอย่างนี้เลยเหรอ
早い。
หายใหญ่ไวมากเหลือเกิน
考えてる暇はない。
ไม่มีเวลาคิดแล้วลุยเลย
応戦するぞ。
ち、やるしかねえか。
อ๋อไอ้นี่ไม่ใช่เพลไรเดอร์นะไอ้นี่คือน่าจะเป็นรุ่นทดสอบหรือเปล่า
未確認の反応、接近中。
เฮ้ย
ターゲットです。
นี่ไง Blue Destiny ใช่ไหมตัวเนี้ย
機体の損壊状況が危険域です。
โอ้ยเราจะตายแล้ว
桁外れだ。
こんな動きに生身のパイロットが耐えられるわけないですよ。
ไอการขึ้นไหวแบบเนี้ยมันไม่น่าจะเป็น ไพลอตธรรมดาแล้วนะเอาตายห่าแล้วผม
冗談じゃねえぞ。化け物かこいつは。
ไอ้นี่มันตัวประหลาดแล้ว
マジかよ。
เอาคืน นี่ฮะ ก็คือเป็นไอ้ระบบอะไรนะ
ほら、しやがる。
Hades
いい。
ก็คล้ายๆไอ้ยูนิคอร์นนะครับผมนะ Destroy Mode แบบนั้นน่ะ คิดว่าใช่ <laughs> อันนี้คือเดาเลยนะแต่ผมคิดว่ามันใช่แหละระบบมันคล้ายๆกันน่ะ โอเคเรียบร้อยแล้ว อ๋อเนี่ย ตาเป็นสีเขียวปกติแล้ว
止まった。
หยุดแล้ว
やったのか。
จัดการได้แล้วใช่ไหม เฮ้ย
司令部より入電。所属不明機の追撃は不要。速やかに撤収せよ。です。
มันน่าจะถอยไปแล้วแหละ
追撃しろって言われても無理ですけどね。
どうにもきな臭いね。まあ、詮索すんのはよしとこうや。なあ、ユウ。ん？どうした？
ยูเป็นอะไร
ああ、いや、
อย่า
なんでもない。
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
作戦終了です。
โอเคภารกิจเสร็จสิ้น
皆さん、ミデアとの合流ポイントへ移動してください。
ให้กลับมาที่มีเดีย
お疲れ様でした。
ขอบคุณค่ะ
モーゼス博士、カムラ技術隊員、
ศาสตราจารย์
BD1 回収成功。
ไอตัวนี้ BD Pilot
パイロットはダメでした。
ดาเมะ
博士、オルタではやはり暴走を抑え込めないようですね。
อ๋อมันยึดหุ่นได้เหรอเมื่อกี้
うん。当面はオリジナルのコアを使用するしかなさそうだ。
Original Claw
しかし暴走とはいえ、エグザム発動時の戦闘データは取れました。
X อ๋อนี่ไง เอาหน่วย เอ้ยเอาระบบ
BD1 の改良を進めつつ、
X
残る2 機にはこれ以上の性能を与えてみせます。
ออกไปแล้วนะฮะ
そうか。私はオルタの暴走要因を排除し、オリジナルを超えるシステムへの改善に努めよう。今回のバージョンは例の機関にサンプルとして回してかまわん。
ตอนนี้ก็คือใส่ระบบใหม่เข้าไปแทนเป็นระบบแบบ
それより、もう少しパイロットの質は上がらんかね。
ตัวอย่าง sample อยู่
パイロットに関して言えば、ジオンの方が優秀だったぞ。
それですが、
<laughs> ถ้าให้พูดก็หุ่นตัวนี้ดีกว่าหุ่นของซีออนนะ
つい先ほど候補者を見つけました。次の実験までには根回ししておきましょう。
โอเค ก็คือต้องเอามาทดสอบ แล้วเมื่อกี้ใครขับอ่ะ งงเลย หรือไม่มีนักบินฮะ โอเค เดี๋ยวต้องรอดูตอนต่อไปกันนะฮะ เมื่อหลังจากที่เขาก่อนนะฮะ เหมือนได้รับหุ่นใหม่มา2เครื่อง โอเรตาจิโนะ อ่านไม่ทัน โอเค ข้ามไปดูในเรื่องข้างในเลยก็แล้วกันมิชชั่น
確認をお願いします。ミッション内容の確認をお願いします。機体の確認をお願いします。
โอเค อ๋อ ก็ยังเป็นจิม แต่ว่าเป็นจิมคอมมานโดนะฮะ เริ่มเลยก็แล้วกัน
出撃です。
แสดงว่ายังไม่ได้หุ่นสีฟ้านะ S Pilot โอเคฮะ ก็ตามชื่อเลยนะฮะ S Pilot ใครจะเป็น S Pilot
この新型の情報が漏れてたのか、それともエネルギープラントが目的か。
おいおい、こちとらまだ慣らし運転中だってのによ。
少尉、敵はこちらの都合なんて考えてくれませんよ。
โอเค ก็เหมือนได้หุ่นรุ่นนี้มาทดสอบก่อน
んなことは分かってらい。愚痴から言わせろよ。
各機、警戒を厳に。沿岸に敵部隊が上陸します。
โอเคศัตรูกำลังมาจากทางข้างบนแล้วค่ะ
陸上部隊と合流せずに仕掛けてくるのか。伍長、
โอเค
俺たちは海側の奴らを仕留める。
พวกเราจะเข้าไป
守備隊はプラントの防衛に専念するよう進言してくれ。
ร่วมด้วย
了解です。
ให้ป้องกันเหรอ น่าจะใช่ฮะ ให้ป้องกันฐาน
敵部隊接近中です。
โอเค เดี๋ยวต้องดูภารกิจก่อน โอเค ใช่ฮะ ก็คือให้เราป้องกัน เอเนรู <laughs> เอาใหม่ เอเนรูกี้แพลนนะฮะ ให้ทุกคนปลอดภัย โอเค น่าจะไอสีเขียวๆ
水陸両用型のモビルスーツはメガ粒子砲を装備しています。注意して。
อาวุธเปลี่ยนหมดแล้ว
一機落とした。
โหยิงช้ามากเลยบาซูก้า
敵陸上部隊、警戒エリアに侵入。足止めしきれません。
6-1じゃ編成が限界だ。
ยังไม่สนใจเราเลย
プラントの防衛にも意識を回すぞ。
ศัตรูชุดใหม่เข้ามาแล้ว
あっちもこっちもじゃ
ผมว่าภาคนี้มันเก่ามากเลยนะ
さばききれねえって。
ตั้งแต่เผลอๆอาจจะตั้งแต่สมัยเพย์1อ่ะ
プラントが狙いじゃない。お構いなしに攻撃してます。
防衛対象に敵が接近中。迎撃お願いします。
โอเคไปนู่นแล้ว
敵機撃墜しました。やった。
敵機を撃墜しました。
敵機を撃墜。
โอ้โห โดนทีเลือดลดเยอะมาก
防衛対象が敵の攻撃を受けています。
โอเค หน่วยป้องกันช่วย อย่าให้ศัตรูเข้ามาได้นะ โอ้ย มาหลายทางฮะ ยากนิดนึง
しのげたようだな。
เหมือนจะเงียบไปแล้วนะ
新型使えますね。我々の活躍に基地の連中も大喜びでしょう。
พวกเราก็สามารถใช้หุ่นรุ่นใหม่ได้นะ
バカ、
ไอ้บ้า
モビルスーツ乗りってのは他の連中から見ればエリートなのよ。これくらいできて当然ってくらいにしか思わんさ。
แปลไม่ทันละ ก็ประมาณว่า
そう。
เราได้นั่งหุ่นยนต์แล้วก็ต้องพยายามเต็มที่อ่ะ
これは力を持つ者に課せられた義務だ。
มาแล้วฮะชุดใหม่
高速に接近する機影を捕捉。データ照合。
โดมนะฮะ โดมมา3เครื่อง
これはドムです。3機。
ここで真打ちが登場か。
物量戦は連邦のお箱だってのによ。こりゃ厳しいぜ。
<laughs> มา
我々が迎撃するしかないですよ。
สนามนี้เราน่าจะยากขึ้นแล้วแหละ รอบนี้
やるぞ、フィリップ、サマナ。
ไปเว้ย ฟิลิป
敵部隊接近中です。
มีอะไรให้ใช้บ้างค่ะ กด โอเคยิงเลย อีกสักลูก ขีเตคุเรโดนซะ
遅いな。
โอ้ซอยช้า
ここまでだ。
โอเคจัดการแล้วหนึ่ง รีโหลด เข้ามาใกล้แล้วก็ฟันมันบูทหมดโอ้ยเกือบแม่งแสกหน้าเราแล้ว เข้ามาตรงๆก็โดน
一気に落としたぜ。
อีกทีนึง
敵を撃墜。
เรียบร้อย
敵を殲滅。
โอเคศัตรูจัดการเรียบร้อยแล้วส่งก็เป็นหัวหน้าเลย
さすがです。
なんとかやったな。
ในสุดเราก็น่าจะจัดการหมดแล้วนะ
やれやれ。
ยู
ユウ、今日ほどお前が仲間で嬉しく思ったことはないぜ。
โอ้โห <laughs> ยูฉันดีใจมากเลยที่มีนายเป็นพวก
本当ですよ。ユウ少尉がいなかったら今頃。
ถ้าเราไม่มีท่านถ้าเราไม่มียูเนี่ยเราน่าจะตายกันแล้วนะ
ユウ少尉は我が隊の誇るエースの中のエースですね。
<laughs> มันบอกยูตอนนี้เป็น S no S ก็คือ Pilot ที่เป็นระดับ S ของ S อีกทีหนึ่งนะฮะ
くそ、なぜこんなところにジオンが。
เฮ้ยทำไมมีพวกจีออนอยู่ตรงนี้
待ち伏せを受けたのか。
大尉、
หัวหน้า
救援信号は発信しましたが、逃げ切るのは難しいかと。
เราจะหนีได้ไหมมันยากเกินไปหรือเปล่า
だろうな。ありったけの発煙筒と次元神官をランダムにセットしたミサイルをばらまいて時間を稼げ。
อ๋อแสดงว่านี่มันคงอีกเหตุการณ์หนึ่งนะไม่ใช่พวกยูครับ นี่นะ เบอร์หนึ่ง มันคงอีกช่วงเวลาหนึ่งอะนะฮะ โอเค เข้าใจละก็คือมีสองฝั่งนะฮะเราสองเหตุการณ์นะฮะ โอเคเมื่อกี้ก็คือระหว่างขนส่งเราก็เจอพวกโด ซีออนเอาเฮ้ยกดผิด โอ้เอาใหม่เอาใหม่ กดออกมาเลยฮะ โอเคฉาก3ต่อครับ จีออนโนคิชินะครับอัศวินของจีออน เพราะว่าสมัยเพย์1อ่ะมันก็มีภาค Side Story อยู่หลายภาคเหมือนกันฮะผมก็จำไม่ได้ว่ามันมีกี่ภาคนะแล้วก็เพย์2นะครับ ไออันนี้เป็นของเวอร์ชัน PS3 มันก็เหมือนเอามา remaster ใหม่อ่ะนะ
確認をお願いします。
จะรีเมคหรือ remaster ผมก็เรียกไม่ถูกตอนนี้เพราะภาพมันก็ไม่ได้ เหมือนแบบ upscale ภาพอะนะให้มันดูสวยขึ้น โอเคน่าจะเป็นยา ที่ขนส่งหุ่นตัวเมื่อกี้
ミッション内容の確認をお願いします。機体の確認をお願いします。
โอเคฮะเริ่มเลย
出撃です。
上層部の奴らめ、俺たちを便利屋かなんかだと
ไอ้พวกผบ.อะไรของคุณเนี่ย
勘違いしてるんじゃねえか。
実験的な任務が主体で
มาสั่งงานเรานะฮะก็ประมาณว่า
モルモット隊なんて言われてるくらいですから、
โดน มีคำสั่งด่วนเข้ามานะฮะ
ある意味似たようなものかと。
黙らっしゃい。あの海でのバカンスを俺がどんだけ楽しみにしてたと思ってんだい。
そうか、フィリップは宇宙生まれだったな。
อ๋อมันบอกว่าฟิลิปเนี่ยเกิดอยู่
だとしてもです。救助を待つ友軍の方が
ที่อวกาศนะฮะ
大事に決まってるじゃないですか。
おいおい、マジになるなってサマナ君。だからこうして砂にまみれて目を皿にして探してるんだろうが。
はい、おしゃべりはその辺で。
<laughs> โอเค
敵部隊との遭遇戦もありえます。警戒を厳に。
มันบอกว่าไอ้พูดคุยพอแค่นั้นก็แล้วกันนะศัตรูอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะฮะ
敵部隊接近中です。
โอเคอันนี้ไปหาด้านใกล้ๆก่อนเฮ้ยแม่งต้อนรับ
撃墜した。
เราน่าจะมาช่วยเครื่องบินเมื่อกี้แน่เลย
ここまでだ。いや、敵機を撃墜。
เรียบร้อย
遅いな。
โอ้ย
敵機を撃墜。
ช้า เฮ้ยมันไปล็อกตัวไกลๆอีกแล้วอ๋อฝั่งนั้นเคลียร์แล้วโอเค เฮ้ยมีศัตรูชุดใหม่เข้ามา
ミデアからの秘匿信号を受信。位置特定しました。
よし、敵をミデアに近づけさせるな。
อ๋อนั่นไงมีเดีย
敵戦力増加。
เข้าใจละ อย่าให้มันเข้าใกล้ฐานตรงนั้นได้ครับที่เราจะไป โอ้มากันเยอะเลยเหรอ เฮ้ยเยอะมาก
敵機撃墜した。そこだ。
防衛対象に敵が接近中。迎撃お願いします。
มันบอกว่าเราต้องป้องกันแล้วเฮ้ยมันจะมาล็อกตัว ไอ้ห่าเอ้ยมันล็อกตัวมั่วให้เราอีกแล้ว บาซูก้ามันยิงช้ามาก
敵機を撃墜。
โอเค อีก3เครื่อง
敵機を撃墜しました。
一機落とした。
敵機を撃墜。
บินและยิงนี้จะง่ายหน่อยฮะ หลบศัตรูได้ด้วย โอเคเรียบร้อย เนี่ยเรามาเจอยานแล้วนะฮะ ที่ว่าขนส่งหุ่น เฮ้ย นี่มันแซคคัตไอ แซคแคนนอน โดนสอยแล้ว
なんだ
อะไรกัน
友軍か。
พวกเราหรือเปล่า
いや、
ไม่ใช่
残念ながら新手のお出ましのようだ。
ไม่น่าใช่นะ มันน่าจะเป็นศัตรูตัวใหม่
なんで味方を。
แต่ว่ามันยิงแบบพวกเดียวกัน
大尉、
อ๋อ ไม่รู้ฮะ
これでよろしかったので。
<laughs> หัวหน้า เราได้จากงานเข้าแล้วนะ
仕方ある。積み荷を破壊されるわけにはいかんか。
นี่น่าจะพวกตัวละครใหม่ละ ฝั่งซีออน
ですな。あとはあの連邦の人形どもを排除するとしましょう。
ようやくようやく裏切り者
หืม
クルストの尻尾を掴んだぞ。
ได้เวลาเอาคือ
さあ、
ได้เวลาแก้แค้นไอ้คน
このニムバス・シュターゼンめ、
ทรยศ
エグザムの名のもとに葬ってやる。
เฮ้ย มันก็มีแบบนี้ด้วยเหรอ
連邦の雑兵ともどもな。
あの真ん中のやつ、
ไอ้ตัวกลางเมื่อกี้นี้
あの青い機体、
ไอ้สี
やつに近い殺気を感じる。
ฟ้า รู้สึกมันจะเก่งๆอยู่นะ
おいおい、似てるのは色だけだろう。冗談にしても笑えないぜ。
เฮ้ย หัวหน้าอย่าพูดอะไรให้มันตลกสิ
油断するな、
อย่าประมาท
来るぞ。
มันมาแล้ว
未確認の反応、接近中。
ไอ้ยูมันจับความรู้สึกได้นะฮะ เป็นนิวไทยหรือเปล่า นี่ไง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
防衛対象に敵が接近中。
เฮ้ยเฮ้ย มึงไวแบบนี้เลยเหรอ
迎撃お願いします。
เฮ้ย เฮ้ย นี่แค่มาตัวเดียวนะเนี่ย ล็อกเป้าหมายครับ ได้บอกได้ ต้องฟันแล้วแหละแบบเนี้ย
連邦にもこれだけやれるやつがいるとはな。
เฮ้ยไอคนนี้เหรอ คุณหน้ามันอยู่นะ ในเกมเห็นในเกมบ่อยอยู่ โห มันไวอย่างนี้ยิงไม่ทันแน่
攻撃したつもりか。
อย่า
貫け！
โอเค ติดบั๊กกระโดดแล้วติดบั๊กใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย ระวัง
攻めるぞ。打ち尽くせ。
了解、攻撃に参加します。
いいガンダム。
โอเค เฮ้ย โอ้ย เกือบ โดนแล้วเรา
これが精一杯。いい加減しつこい。
ผมว่าเกมเนี้ยมันน่าจะสมัยเพลย์1ฮะ
連邦の歯車ごときが
ดูจากลายเส้น
この私の邪魔をするな。
รูปที่ขึ้นมาผมว่าน่าจะใช่
なんだ
เสร็จแล้วเฮ้ย
この私が。
เฮ้ย มันคีโดแล้ว มันใช้โหมดพิเศษแล้ว สั่งเพื่อนตีแม่งเลย โอเค น่าจะชนะละ ยังไงต่อ
予想以上に地上での戦闘は不可能
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน
これ以上は機体が持たん。
เสียดายหุ่นฮะ มีปล่อยแฟลชด้วย
くそ、
แม่งเอ้ย
あの赤型野郎め、
ไอตาสีแดงเมื่อกี้นี้
いいところでとんずらかよ。
マシントラブルのようでしたね。
เหมือนจะเป็นกับดักหรือเปล่า
でもあれ以上やってたら。
ถ้าหากเราโดนมันจัดการแล้วก็
ああ、奴の力は根本的に違う種類のものだ。今の俺では
ใช่ฮะ
奴には。
หัวไอยูมันเข้ายูมันรู้ฮะว่าตอนเนี้ยเราสู้มันไม่ได้แน่นอนถ้ามันเอาจริง
回収部隊が間もなく到着します。我々は護衛として共に帰還せよとのことです。
フィー、
ฮ่า
少しは休ませてもらえるのかね。
ขอพักสักหน่อยก็แล้วกันนะ โอเคฮะก็ผ่านไปอีกหนึ่งฉาก ก็เดี๋ยวขอตัดจบคลิปนี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันต่อว่าตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนะฮะ ก็ไว้ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย